คาบชามมาเขี่ยมาเหยียบเล่นหิวแต่เช้าเลยเหรอลูก เรียกพ่อปลุกพ่อออกไปซื้อ ทุกเช้าพ่อต้องพาขึ้นมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้ออาหาร วันนี้7 โมงพ่อไปฉีดวัคซีนพ่อยังไม่ตื่น เรียก <laughs> พังพังประตู <laughs> คาบชามมารอ เหยียบชามเหยียบแล้วเหยียบอีกพ่อก็ไม่ตื่น มีพ่อคนเดียวพาไปซื้ออาหารพาไปขี่รถเล่นทั้งเช้าทั้งเย็น 7:30แล้วพ่อไปฉีดวัคซีนมาพ่อเจ็บแขน นอนรอนะ ใจเย็นนะ โอ้ เออพัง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 ประตูพังจูจูจี้ รอก่อนรอก่อน